ยางขอบ 16 17 สำหรับกระบะขับเคลื่อน4ล้อหรือ 2 ล้อและรถ SUV นะคะ วันนี้มียางป้ายแดงมาแนะนำเป็นทางเลือกนะคะ เริ่มต้นเบอร์แรกเบอร์นี้เลยนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ซึ่งสามารถใส่เทียบเท่า 245 ใส่เทียบเท่า 265 70 R16 ได้เลยนะคะ 255 70 R16 นี่เลยค่ะ 255 70 R16 ต่างกันตรงไหนต่างกันที่หน้ายางนะคะ หน้ายางต่างกันประมาณ 1 เซนพี่ๆบวกลบไปเลยนะคะ บวกลบไปเลยค่ะ ยี่ห้อ Bridgestone 685 ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Bridgestone เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะยางรุ่นนี้ติดมากับ Ford Ranger แน่นอน Ford Ranger นะคะ เน้นใช้งานสมบุกสมบันกึ่งออฟโรดลูกค้าขานะคะ และดอกยางรุ่นนี้พี่ๆดู ดอกยางสวยมากล่องลึกนะคะ ดอกละเอียดรีดน้ำได้ดีนะคะ รุ่นนี้พิเศษสุดๆเลย 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลย ใส่กับอะไรได้บ้างนะคะรถตัวสูงขอบ 16 ทุกรุ่นทุกค่ายเลย หรือจะเป็น SUV ได้หมดค่ะนะคะ ราคาดีมาก Bridgestone ใช้ทนๆเลยยางป้ายแดงถอดศูนย์ที่ร้านก็จะรับประกัน 2 ปีค่ะพี่ขานะคะ มาดูตัวต่อมาค่ะ เป็นขอบ 17 นะลูกค้า ขอบ 17 ติดมากับ Ford เหมือนกันนะคะ เบอร์นี้255 70 R17 ใส่รถอะไรได้บ้างก็จะเป็นกระบะวีโก้นะคะ ตัวสูงขอบ 17 ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนี่คือเบอร์ยาง 255 70 R17 นะคะ ใส่แทน 265 65 R17 ได้เลย ยางปีไหน ปี 2023 ค่ะนะคะ ใหม่มากเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์ให้น้องออกมาทางนี้
ยางใหม่มากนะคะ เป็น Bridgestone Dueler 685 รุ่นเดียวกับขอบ 16 ค่ะ
ยาง4 เส้น 15,000 บาทนะคะ เท่ากันกับขอบ 16 เลย ยังไม่พอแถมน้ำยาเช็ดยางขวดใหญ่แบบนี้เลย 500 ml ค่ะ ไปใช้แบบจุกๆนะคะ ยางดำ ยางเงาถนอมยางใช้ดีมากลูกค้าค่ะ 1 คัน 1 ขวดต่อ 4 เส้น ใช้ดี